สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณค่ะ เหลืออยู่แค่สองราศีเท่านั้นถูกไหมไม่มีราศีอะไรแล้วเนาะเหลือกรกฎกับมีนนะคะ มากันที่ราศีกรกฎค่ะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะจ๊ะ มา มาดูกันว่าเรา ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร กรกฎจ้ะ อ่าหนึ่งถึงสิบหก พฤษภานี้นะคะ โอเคไหม อ่าเป็นการดูดวงแบบตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นวันที่ไม่เหมือนของไทย เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ เป็นการดูดวงแบบ general reading อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณนะคะ มันคือดวงทั่วๆไปอย่างที่บอกนะจ๊ะ รักดีๆเลื่อนผ่านเลยไปค่ะ อันนี้เป็นรักสำเศร้า รักซ้อน รักที่แอบรักแอบชอบ ชอบคนที่ทำงานเฝ้ามองเฝ้า หรือรักที่มีปัญหา third party อะไรพวกนั้นนะจ๊ะ โอเคไหมอ่า ถ้าคุณเป็นโสดก็ไปดูคนโสด การงานก็มีไปดูที่การงานก็ได้นะคะ อาจารย์พยายามจะ จะจะทำให้หลากหลายให้คุณดู แต่ว่าเดือนนี้ทำงานช้านะคะ ทำงานช้ามาก <laughs> เออช่วงนี้มีงานเข้ามาเยอะก็เลยทำงานค่อนข้างช้า ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ยังเป็นแฟนคลับที่หนาแน่นนะจ๊ะโอเคว่าอย่าลืมกดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะ กดติดตามแล้วช่วยแชร์ให้อาจารย์นิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆ มาให้พวกคุณชมกัน อาจารย์จะโชว์หน้าแล้วดีว่าโชว์หน้าโชว์หน้าดีว่าเราจะไลฟ์สดแล้วก็ตอบคำถามสำหรับการดูไพ่สำหรับความรักของคุณนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะจะบอกอีกทีใน ในไอ้นี่ใน YouTube นะคะ เดี๋ยวอาจารย์แจ้งอีกทีจะมีเวลาในการไลฟ์สดเพื่อตอบคำถาม ปัญหาของพวกคุณอาจจะเป็นทางออกไม่มากก็น้อย เป็นคนเป็นคำปลอบใจ เป็นการแก้ปัญหาหรืออะไรก็ตามนะคะ โอเคไหมมา ไพ่ใบแรกของคุณค่ะ หนึ่งใบคนที่คุณรักหรือความรู้สึกของคุณห้าใบ คนที่คุณรักห้าใบ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตอีกห้าใบไพ่ใบแรกห้าถ้วย เสียใจอะไรอยู่ เสียใจผิดหวังน้อยอกน้อยใจ เสียใจเสียเวลาเสียความรู้สึกสูญเสีย ความสูญเสียห้าถ้วยคือความสูญเสีย เสียอะไรก็ตามไม่มากก็น้อยค่ะ ในความสูญเสียครั้งนี้ทำให้คุณยังต้องเศร้า ยังต้องผิดหวังยังต้องทุกข์ใจ เสียดายก็ได้หรือถ้ามันเป็นไปได้อยากจะอยากจะ กลับไปแก้ไขอดีตที่ผ่านมาซึ่งอดีตมันไม่สามารถแก้ไขได้นะเนาะอะไรที่มันผ่านพ้นไปอย่าพยายามไปโฟกัสกับมันค่ะ บางสิ่งบางอย่างมันเสียไปแล้วมันกลับคืนมาไม่ได้นะคะ บางสิ่งบางอย่างเสียได้เสียใจเสียดายไปก็เท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นเดินไปข้างหน้าดีกว่าไหมข้างหน้ายังมียังมีแสงสว่างยังมีหนทางที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะ ความเสียใจไม่ช่วยอะไรจริงๆนะอาจารย์บอกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยความเสียใจทั้งหลายที่คุณยังคงเสียใจเสียดายเสียความรู้สึกนั้น คือเข้าใจในในในคนบางคนที่มันไม่สามารถที่จะเอาอะไรมาทดแทนได้ แต่มันไม่สามารถทำอะไรได้ เอ่อบางคนอาจจะอกหัก บางคนอาจจะอกหัก แล้วก็นั่งคิดถึงอดีตที่ผ่านมากับคนรักความ หรือบางคนเพิ่งอาจจะสูญเสียมาใหม่ๆเลยก็ได้ ยังโศกเศร้าเสียใจกับความรักค่อนข้างผิดหวังกับชีวิตนะคะ บางคนอาจจะแยกทางซึ่งเกิดความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันกับคนที่คุณรัก เพราะฉะนั้น ความเสียใจนั้นไม่ช่วยอะไรจริงๆ จริงๆ คุณมีสิ่งดีๆอยู่นะคะห้าถ้วยห้าถ้วยคุณมองถ้วยที่ล้มไปแล้วสามถ้วย ซึ่งอีกสองถ้วยเนี้ยมันยังคงอยู่เนี่ยสองถ้วยเนี่ยข้างหลังคุณเนี่ยเนี่ยข้างหลังคุณมีอีกสองถ้วยเห็นไหมแต่คุณไม่มอง เพราะฉะนั้นการที่คุณสูญเสียอะไรไปแล้ว แต่แต่มันยังมีสิ่งดีๆที่ที่คุณน่าจะเปิดใจที่คุณควรจะมองมันบ้างประมาณนั้นนะจ๊ะอ่ะมากันที่ความรู้สึกของคุณห้าใบค่ะสิบถ้วยคุณมีครอบครัวแล้วล่ะจ๊ะมีลูกสองคนหรือเปล่าจ๊ะการเดินจากกับอะไรจากครอบครัวจากความรักหรือจากความรู้สึกที่ในบางคนนะคะเลิกราหย่าร้างเดินไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าคุณยังคงบางคนมีลูกแล้วยังเป็นแม่ของลูกนะคะยังคงเจ็บกับความรักที่ผ่านมาแต่คุณคิดว่าคุณเอง คือเจ็บมาเยอะแล้วเพราะฉะนั้นความเจ็บที่มันเจอโดนมาซ้ำๆเดิมๆเดิมๆซ้ำๆบ่อยๆเนี่ยคุณจะสามารถขจัดมันออกไปจากใจคุณได้เพราะเดอะซันมาแล้วคุณจะคุณจะยังคงเสียใจอยู่แต่ว่าคุณจะหลุดพ้นจากความทุกข์เหล่านี้ได้ เดอะซันค่ะข้างหน้ามีความสุขดีนะหรือคุณรักของคุณอาจจะมาพูดอาจมาปรับความเข้าใจมาเคลียร์จนทำให้คุณตัดสินใจไม่ได้ว่าคุณจะกลับไปอยู่กับคนรักเดิมๆกลับไปอยู่ในที่เดิมๆกับเขาหรือคุณควรจะเดินไปข้างหน้าแต่ในด้านของจิตใจคุณเองเนี่ยคุณบอกว่าคุณเบื่อกับความรู้สึกที่มันเจ็บซ้ำๆเดิมๆโดนกระทำบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเข้ามันไม่ไหวแล้วคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่ในใจของคุณแน่วแน่ที่จะเริ่มต้นใหม่แต่ยังมีอีกใจหนึ่งที่ยังระร้าระรังไม่แน่ใจว่าการเดินออกไปสู่สิ่งใหม่นั้นมันจะโอเคไหมสำหรับคุณจะไปได้ไหมจะจะคงอยู่ได้ไหมเออประมาณนั้นประมาณนั้น อ่าไพ่ห้าใบของเขาค่ะ Queen of Pentacles Ace of Cups แล้วก็ห้าไม้เท้าอืม เขายังคงรักคุณอยู่ถ้าถามว่ารักไหมรักแต่เขาก็มีรักใหม่แล้วหรือเปล่าบางคนไปมีความรักครั้งใหม่ทำให้ความรู้สึกของคุณกับเขามีการทะเลาะกันมีความรู้สึกที่เขาพยายามจะไปโฟกัสกับงานกับเงินเขายังคงมองเห็นคุณเป็นคนในครอบครัวหรือเป็นคนที่เขารู้จักเขายังอยากได้โอกาสหรือเขามีคนมาใหม่คะเขามีเด็กมาจีบไหมบางคนเดินออกไปจากความสัมพันธ์ทิ้งลูกทิ้งเมียทิ้งลูกทิ้งผัวเพื่อไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นเด็กมาชอบหรือเปล่าคะอาจารย์อ่านไพ่ General Reading นะดวงทั่วๆไปเพราะฉะนั้นในกรณีของใครอาจจะทุกคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ เหนื่อยไหมกับการที่ต้องดิ้นรนต่อสู้กับความรักเหนื่อยไหมกับความต้องหวงแหนหรือปกป้องในฐานะตรงนี้ไว้ รักเขาก็เหนื่อย หวังว่าสักวันหนึ่งเขาคงกลับมารักคุณ ซื่อสัตย์กับคุณ เป็นคนดีกับคุณ แต่มันเป็นแบบนั้นหรือเปล่าถามใจคุณดู มันยากลำบากแล้วล่ะ Chariot บางคนนะเกิดเรื่องซ้ำๆเดิมๆ ปัญหาเดิมๆ สิ่งเดิมๆ ที่เขาทำ ทำซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะเพราะฉะนั้นเป็นความรักที่แตกต่างค่ะ ต่างชาติ ต่างภาษา ต่างศาสนาวัฒนธรรม รักทางไกลหรือรักที่มีความแตกต่างระหว่างกัน ไอ้คนที่เจ้าชู้ก็เจ้าชู้อยู่ร่ำไป ไอ้คนที่นอกใจก็นอกใจอยู่ร่ำไปนั่นแหละเนาะ คุณอาจจะคุยกับราศีกรกฎค่ะ ราศีกุมค่ะ ราศีธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิก อืม อ่า เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขายังมองความสัมพันธ์ที่ผ่านมา เขาปิดบังซ่อนเร้นบางสิ่งบางอย่างกับคุณค่ะ เขามีความลับกับคุณค่ะ เขามองว่าถ้าความสัมพันธ์มันไม่ดี ถ้ามันเป็นแบบนี้ เขาไม่เลือกที่จะทำอะไรอ่ะ เขาคงจะเลือกงาน เขาคงจะปล่อยปัญหาให้มันคาราคาซัง เขาปล่อยทุกอย่างให้มันมันไปเฉยๆ แต่ถามว่าเขาเครียดไหม เขาก็เครียดนะ เขาก็เครียดนะ ไพ่สลับกันได้ ไม่เป็นคุณก็เป็นเขานะคะ เขารู้สึกเบื่อ รู้สึกเซ็งกับสิ่งที่เป็นอยู่ กับความรู้สึกเดิมๆ การทะเลาะเบาะแว้ง ความ ความสัมพันธ์ที่ไปได้ยาก คุณล่ะรู้สึกยังไงกับเขา คุณอยากเป็นอิสระแล้ว คุณอยากเริ่มต้น คุณอยากจบจากสิ่งเดิมๆ แต่บางครั้งคุณก็ยังนึกถึงเขา คุณยังรักเขา แต่ว่าบางคนนะ บางคนเกิดแล้ว บางคนยังไม่เกิด บางคนทะเลาะกันค่ะ ทะเลาะกันแบบสาเสียเทเสีย แต่ในบางคนทะเลาะกันเสร็จแล้วยังคงกลับมารักกันอยู่เหมือนเดิม เออ ยังมี มีการกลับมาของคนรักเก่าๆ บางทีคุณอาจจะมองข้ามสิ่งที่เขาทำผิดไป ให้อภัยหรือมองข้ามไป แต่ในบางคนน่ะ คุณอาจจะมีคนอื่นเข้ามาหรือเขามีคนอื่นเข้ามาเนาะ เนาะ มันต้อง มันต้องแย่อยู่ตลอดเวลาประมาณนั้น อาจารย์มองเห็นในไพ่ โอเค กรกฎ คนที่เบรกกันไป คนที่เลิกกันไป คนที่ไม่พูดไม่คุยกันแล้ว คนที่ห่างหายไปนั้น มีโอกาสกลับมาหรือความสัมพันธ์ของคุณที่มีปัญหาซึ่งกันและกัน มีทะเลาะกัน เลิกรา หรือเงียบหายใส่กัน จะมีโอกาสกลับมาได้ไหมคะ อย่าใจร้อนค่ะ ความใจร้อนยอมหักไม่ยอมงอ ถ้าคุณไปกดดัน หรือให้เลือกเนี่ย ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะจบลงโดยสิ้นเชิงก็ได้ ถ้าคุณต้องให้เขาเลือก เขาอาจจะไม่เลือกคุณก็ได้ คุณอยากได้ความรักที่มั่นคง อยากให้เขาเลือกคุณ แต่การไปไปกลับกลับบางคนจบกันแล้ว แต่ยังมีการไปไปกลับกลับ หรือเขายังวนเวียนป้วนเปี้ยนในเรื่องของ ในเรื่องของทรัพย์สินมรดกที่ต้องแยกย้ายต่อกัน หรือในเรื่องของความรักที่ที่ยังคงมีความผูกพันกันมาในอดีต ยังมีการกลับมาอีกค่ะ ยังได้กลับมาพูดมาคุยกัน ให้ใจเย็นไว้นะ ถ้าคุณจะต้องเคลียร์กับใครสักคน ให้ใช้สติมากกว่า ให้ใช้สติ ให้ใช้สมองมากกว่าใช้ใจค่ะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหน คุณอาจจะคุยกับราศี ราศี กัน อืมเขาเหนื่อยเขาบอกเขาเหนื่อยแต่ถามว่าเขายังคงรักคุณไหมก็ยังรักอยู่นั่นแหละแต่ความรักนี้มันสร้างความเจ็บค่ะมันสร้างความทุกข์กายทุกข์ใจสร้างความรู้สึกที่แย่กับเขาอยากนิ่งเขายังอยู่นิ่งๆแล้วเขาก็ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามกรรมไม่พูดไม่คุยไม่อะไรทั้งนั้นเขาบอกเขาเหนื่อยกับงานกับการมาเยอะแล้วเขาเหนื่อยกับความรักนี้มากแล้วเขาอยากจะจบความรักนี้ลงค่ะ คุณมีคนใหม่เข้ามาไหม The High Priestess ในกรณีที่เป็นรักสามเศร้านะคะรักที่ปิดบังซ่อนเร้นแอบคบแอบคุยแอบชอบกันนั้น เขาไม่สามารถตอบสนองใครมีครอบครัวแล้ว มันไปไม่ได้นะ มันไปไม่ได้ ความรักครั้งนี้มันไปได้ยากกับคนบางคนที่มีครอบครัวแล้วในเมื่อคุณมีครอบครัวหรือเขาเองอาจจะมีครอบครัวแล้วความสัมพันธ์นี้เป็นได้แค่รักลับๆค่ะประมาณนั้นและรักครั้งนี้เป็นได้แต่รักลับๆและสร้างความเศร้าใจเสียใจผิดหวังให้กับคุณด้วยล่ะความรักที่เป็นความทุกข์ค่ะ เขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณคะเขาฝากบอกว่า เขา ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอดทนเขาทำอะไรลับหลังคุณหรือคุณทำอะไรลับหลังเขาตอบอาจารย์ในเมนต์ด้วยนะ เขายังเฝ้ารอเขายังพยายามที่จะอยากมีคุณไว้นะรักครั้งนี้อาจจะเป็นเป็นเขามีทั้งคนรักเก่าคนรักใหม่พยายามจะปณีประนอมพูดจาหวานล้อมให้คุณกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้แบบที่ไปไปด้วยกันแบบเจ็บๆเนี่ยเขายังรอให้คุณกลับมาแต่ความรักนี้อย่าจู้จี้ขี้บ่นค่ะความรักที่เขาไม่ได้เลือกเราความรักที่คือให้อิสระซึ่งกันและกันอิสระที่จะรักอิสระที่จะไปไหนบางทีส่งข้อความไปแล้วเขาเปิดอ่านแล้วเขาไม่ตอบเขาไม่สนใจเขาไม่ทักเขาไม่อะไรประมาณนั้นอ่ะเขาไม่ชอบ ถ้าจะอยู่ในความสัมพันธ์กับคนคนนี้ต้องให้อิสระ อิสระที่จะรักอิสระที่จะทำอะไรก็ได้ในความสัมพันธ์ ค่อนข้างจะเป็นความรักที่บางคนเป็นผู้ใหญ่นิสัยเด็กๆบางคนความรักที่ไม่คิดอยากจะลงเอยกับใครเล่นๆในความรู้สึกของคนนะคะคุณเองล่ะ รักรักซ้อนแอบคบแอบคุยแอบชอบใช่ไหมเหนื่อยไหมกับความรักแบบนี้เจ็บไหมกับความสัมพันธ์แบบนี้กี่ครั้งกี่หนกี่ทีแล้ว on on off off รักรักเลิกเลิกรักกันแล้วก็ทะเลาะกันแล้วก็กลับมาคืนดีกันแล้วก็ยังมีกันและกันยังแอบคบแอบคุยแอบชอบกันอยู่หรือในบางคนยังผูกจิตผูกใจจบกันไปแล้วแต่คุณยังไม่เสื่อมคลายในความรู้สึกยังคิดถึงยังกังวลยังโหยหายังต้องการ มันเป็นทุกข์กับความรู้สึกน่ะคุณอาจจะคุยกับราศี <coughs> พฤศจิกมังกรเมถุน สิงห์ เจ็บเนาะจะบอกว่าถ้าคุณเข้าไปอยู่ในความรักสามเศร้าหรือคุณเป็นเป็น เป็นเป็นความรักลับๆอ่ะบอกตรงๆถ้าคุณเจอคนที่เขาเขามีเจ้าของแล้วเนี่ยความรักนี้ไม่มีความสุขค่ะมันสุขชั่วเดี๋ยวชั่วดาวชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นรักนี้มันทำให้คุณเป็นทุกข์ไปอีกนานแสนนานนะจ๊ะหนูจ๋า เออขอไพ่แนะนำห้าใบค่ะ เครียดกับอะไรจ๊ะ มีเด็กมาขอโอกาสกับอะไร คนรักเก่าจะกลับมาเหรอ ยังคิดถึงวันเก่าๆ เลือกไม่ได้ว่าจะจบดีหรือจะไปทางไหนดี เลือกไม่ได้ว่าบางคนอยากมาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน เลือกไม่ได้ว่าจะตัดสินใจอะไรทั้งนั้น ระวังการขึ้นคดี การมีคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพักด้วย ความรักที่คุณเริ่มตัดสินใจว่าถ้าเขาไม่ใส่ใจไม่รักไม่สนใจไม่หมายไม่แคร์ คุณก็จะกลับไปเป็นกัลยาณมิตร แต่ถามว่าคุณตัดออกเขาจากใจได้ไหม มันก็ไม่ได้ เครียดจิตตกนอนไม่หลับวิตกกังวลกลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึงกับความสัมพันธ์นี้มันเป็นความทุกข์ ซึ่ง ถ้าคุณไปแอบรักคนที่มีเจ้าของ คุณจะทุกข์ไปอีกนานแสนนาน หรือถ้าคุณมีเจ้าของคนที่เขามารักคุณ สองคนก็ต้องทุกข์ไปอีกนานแสนนานเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น justice คุณอาจจะคุยกับตำรวจตำรวจทหารราชการสสอบตคนที่รักษากฎหมายค่ะ ความรักนี้มันไม่มีอยู่จริง เน้นนะคะ ความรักนี้ไม่มีอยู่จริง มันเป็นภาพลวงตา มันเป็นความสุขแค่ แค่ความต้องการทางใจ ความต้องการทางใจ ความต้องการทางกาย เพราะฉะนั้นเนี่ย กลับไปอยู่กับความเป็นจริง กลับไปอยู่ในที่ที่คุณควรอยู่ ถ้าคุณมีเจ้าของแล้ว หรือถ้าเขามีเจ้าของก็เช่นกัน รักแบบนี้ไม่ทำให้ใครมีความสุขได้นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box และอย่าลืมดูดวงส่วนตัวไลน์ค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ